สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับ วันนี้นะครับเรามา อยู่ที่สนาม สมุทรปราการสเตเดียมนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสมุทรปราการซิตี้ครับวันนี้พวกเขาเปิดบ้านพบกับทีม BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
เดี๋ยวและเรียง11คนแรกของทางเจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้นะครับวันนี้มาในระบบ 4-4-2 นะครับทีมเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับมาในระดับ 2 11คนแรกวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษา
ผู้ตัดสินปานวีให้สัญญาณเริ่มเกมครับ สมุทรปราการซิตี้ครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ พวกเขามาในเสื้อสีขาวสลับน้ำเงินนะครับครึ่งเวลาแรกจะบุกจากขวาไปซ้าย ณัฐพลไปโดนโลซ่าแย่งมาอีกแล้วครับแล้วครอสมาจังหวะนี้ลึกเกินไปครับเข้ามือกิติพงศ์ โดนบีบก็ต้องวางยาวขึ้นมาอีกแล้วครับเอาจังหวะนี้จับบอลลงสวยเลยครับแล้วแทงมา มีพื้นที่ครับวิกเตอร์ที่ควบมาแล้ว แล้วดู เป็นกองหลังที่สูงใหญ่แต่ว่าวิ่งเร็วเลยครับวิกเตอร์คาโดโซครับสกัดทิ้งออกไปชยาวัฒน์ จีแล้วตัดเข้าในลูกนี้ได้ยิงครับทุบเอาไว้ได้แล้วซ้ำโอ้โห ซ้ำนี่ออกข้างฝั่งนู้นไปเลยนะครับ
แต่ว่าจังหวะยิงก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ ทางชัยวัฒน์ แต่ว่าจังหวะซ้ำของชัยวัฒน์นี่ไม่แม่น
วรชิตออกมาด้านข้างสันติภาพเติมสูงขึ้นมาเล็งแล้วเปิดลูกนี้ได้บงสะบัดยังปัดไม่ได้ซ้ำเดียวจอเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ BG ประทุมครับมาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกจังหวะจบสกอร์มีน้อยครับแต่ว่ามาได้จังหวะนี้ครับดูครับครอสมาแล้วไม่ล้ำหน้าครับเจลบอยู่เสาสอง บอลไปเข้าทางตรงหน้าเขาพอดีครับลูกปัดของปฏิวัติคำใหม่ครับหม่งได้ด้วยครับเจนรบ ครับ บอลมาอยู่ที่วรชิตมองข้างในแล้วเปิดมาวิ่งมากดลูกนี้โอ้โห ปริ้นหลังเท้าออกไปครับลูกยิงของเออร์เนสโต ยังวนเอาตัวรอดมาครับวีรพงศ์แต่ว่า จังหวะนี้ณัฐพล ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ
แล้ว รู้สึกนะครับปอนวีดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับเป็นทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่บุกมาขึ้นนำสมุทรปราการซิตี้ 1-0 ครับ
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดทาง AIS Play กันต่อครับ ครึ่งเวลาหลัง BG ปทุมมีเปลี่ยนตัวนะครับอิกซานฟานดี้กับอภิสิทธิ์โสรดาครับ ขวางสนามเร็วทันทีของสมุทรปราการครับครับจี้ลูกนี้สับขาหลอกตัดเข้าในแล้วลงยิงโอ้โห หลุดข้ามคานออกไปครับฟ้องจะเอาเตะมุมของชยวัฒน์เจนรบ ขยับหลอกแล้วไหลมาอภิสิทธิ์ได้เปิดหยอดไปเสาสองโอ้โหมันโค้งออกหลังไปครับเป็นเจนรบเลยครับไหลมาให้กับอิกซาน ถาดวลกับซาริโฟวิชอยู่ครับอิกซานโดนลุมอยู่สอง บอลมันพันแข้งพันขา คือหลังมาตั้งป้อมยิงไกลก็ข้ามคานครับลูกยิงของฉัตรมงคล
กดเน้นๆนะครับฉัตรมงคลแต่ว่าแรงเกินไปครับข้างๆออกไป
จะเปิดโดยพีรพงศ์ครับ ยกมือให้สัญญาณเพื่อนแล้ว เตะโค้งไปเสาสองเอาแล้วชิงจังหวะมงลูกนี้ พยายามจะหักกลับมาอีกทีหนึ่งผู้ตัดสินบอกว่าได้เตะมุมครับ โอ้ทางฝั่งสมุทรปราการฟ้องว่าน่าจะมีการชาร์จผู้รักษาประตู
อิราฟานี่มงก่อนครับเนี่ยครับมงก่อนแล้วก็เป็นอิกซานครับจะตามมายิงแต่ว่าเจอบล็อกแต่ว่ายังได้เตะมุมอยู่นะครับผู้ตัดสินยังเคลียร์อยู่
นิดนึงครับยังเก็บได้ครับสมุทรปราการ ได้เปิดมา มงเต็มหัวเลยแต่ว่าหลุดกรอบออกไปเยอะครับ สาดยาวสวนขึ้นมา เก็บได้ครับวรชิต ไหลคืนหลังไปแต่งหนึ่งทีพีรพงษ์แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเฉียวเสาออกไปครับ
ขึ้นมาครับตอนแรกหาบอลไม่เจอครับ แล้วเก็บได้ครับวรชิตไหลมาให้ทางพีรพงศ์ตั้งป้อมปั่นครับ
ตั้งป้อมแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วยิงจ่อๆเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับอิกซานฟานดี้
จังหวะเปิดครับ จ่อๆครับแล้วกะจังหวะยิงได้ดีมากๆครับ ทางอิซานฟานดี้ ผมชมคนเปิดเลยครับทางจักรพันธ์พันสุวรรณ
เข้ามาตรงกลางครับวรชิต ไหลตามช่องไป ชาววัดยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ3-0ครับบีจีปทุมครับ
เริ่มจากวรชิตนะครับ แล้วก็ไหลเลยครับตรงนั้นนี่ไม่มีใครแล้วก็ แปเข้าไปสบายๆครับชาวัฒน์วีรชาติ สอดขึ้นมานะครับแล้วก็โอ้โห ยิงทะลุทางปฏิวัติเข้าไปเลยครับ ปิดไม่ทันนะครับ
ก็ ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับก็เป็นทีมเยือนครับบีจีปทุมยูไนเต็ดบุกเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไป3-0ครับธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลและผมธนทรเลืองศิริต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ